วิธีถอนเงินจากแอพช้อปปิ้งออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ กดมาที่แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา กดไปที่บัญชีมุมล่างขวานะครับ กดไปที่คำว่า Cash นะครับ นี่นะฮะยอดเงินที่สามารถถอนได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ กดไปที่คำว่าถอน ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับ หนึ่งสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ วันนี้จะถอนทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วกดถอน Rich Point กดถอน Rich Point รอสักครู่นะครับ จะมีรหัสส่งมา เจ็ดเก้าห้าสองเก้าสอง กดถัดไป ดำเนินการสำเร็จ ยอดเงินที่เราถอนก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
ก็จะหักค่าธรรมเนียม สามสิบห้า บาท
หักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ หัก ดี อาร์ Point สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อซื้อสินค้าในครั้งถัดไป เป็นเงิน สองร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ เงินที่เข้าบัญชีของเราก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ กลับไปที่หน้าหลัก กลับไปที่ Cash นี่นะครับ จ่ายแล้ว ทีนี้ก็ไปดูยอดเงินในบัญชีธนาคารของเรานะครับ นี่นะครับ เงินที่เข้าวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์